กาศการฝึกซ้อมในทีมตอนนี้หน่อยครับเต้
เอ่อบรรยากาศในทีมก็โอเคครับ ทุกคนก็กลับมาสภาพร่างกายใกล้ฟิตเต็มร้อยกันแล้วครับทุกคน
ครับการได้กลับมาร่วมงานกับโค้ชนิชิโนะในทีมชาติอีกครั้งครับ
ก็ผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็เป็นเกียรติทุกครั้งครับที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมฝึกซ้อมในแคมป์ทีมชาติครับ
ครับเราทีมชาติไทยครับมาเก็บตัวที่ ยู เอ อี เกือบครบสัปดาห์แล้วครับตอนนี้การปรับตัวเป็นไงบ้างครับ
การปรับตัวก็เริ่มเริ่มชินกับสภาพภูมิอากาศแล้วครับ ก็ถึงแต่ก็ยังมันก็ยังร้อนอยู่ดี แต่ก็พยายามจิบน้ำเยอะๆครับ
ครับหลังจากเกมที่อุ่นเครื่องแพ้โอมานครับเต้คิดว่าทีมเรายังต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกบ้างครับ
ก็น่าจะเป็นสภาพความฟิตของแต่ละคนครับ แล้วก็ส่วนตัวผมก็มองว่าอาจจะหยุดจากเอ่อสนามไปนานครับ ก็จังหวะอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ก็พยายามจะปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
ครับแมตช์อุ่นเครื่องอีกสองเกมนับจากนับจากนี้ครับที่จะเจอกับทาจิแล้วก็อุซเบย์ครับส่วนตัวได้คาดหวังอะไรกับสองแมตช์นี้ไว้บ้างครับ
ก็คาดหวังถ้าถ้ามีโอกาสได้ลงไปเล่นก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับ ก็อยากจะปรับตัวด้วยปรับจังหวะด้วยครับ แล้วก็ระบบความฟิตด้วยครับ
ครับการเก็บตัวครั้งนี้ครับสิ่งที่โค้ชนิชิโนะได้เน้นย้ำกับนักฟุตบอลทุกคนคืออะไรครับ
ก็อย่างแรกคือโค้ชอยากจะให้ปรับสภาพร่างกายเรื่องความฟิตแล้วก็เอ่อ condition ของแต่ละคนให้ให้พร้อมครับ เพราะว่าถ้าร่างกายเราพร้อมมันก็โค้ชจะสามารถใส่แท็กติกอะไรไปก็ได้ครับ
ครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับทีมชาติไทยเหลือโปรแกรมอีกสามนัดครับส่วนตัวของเต้ได้วางเป้าหมายกับโปรแกรมที่เหลือไว้ยังไงบ้างครับ
ผมก็มองอ่ามองเป็นนัดต่อนัดครับ ก็อยากจะเก็บสามแต้มทุกนัดครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับสุดท้ายฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วยครับ ก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับ